สวัสดีค่ะทุกคน การมี skincare routine สิ่งที่สำคัญแล้วก็ละเลยขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลยก็คือการใช้โทนเนอร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นตัวช่วยทำความสะอาดผิวของเราไปอีกขั้นได้อย่างหมดจดเกลี้ยงเกลา เพราะว่าการล้างหน้าเพียงครั้งเดียวหรือ 2 ครั้งเนี่ยนะคะ อาจจะยังทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดได้ไม่เพียงพอ และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะโทนเนอร์ก็ยังเป็นตัวช่วยบำรุงผิวของเราไปอีกขั้นหนึ่งด้วย ปูก็จะมามัดรวมทั้ง 4 โทนเนอร์นะคะ ที่ปูได้ใช้แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับผิวแห้งแล้วก็ผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีผิวผสมหรือผิวมันเนี่ยก็ต้องหาโทนเนอร์ที่ตอบโจทย์สำหรับผิวของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ปูก็จะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของโทนเนอร์แล้วก็มาทำความรู้จักกับโทนเนอร์กันก่อนว่าโทนเนอร์คืออะไร เพราะว่าคุณสมบัติคุณประโยชน์ในการบำรุงผิวของโทนเนอร์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะได้มาทำความรู้จักในรายละเอียดของโทนเนอร์กันก่อนค่ะ โทนเนอร์คือผลิตภัณฑ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มสกินแคร์ที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้า ช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่ติดค้างอยู่บนผิวหน้าออกไปได้อย่างหมดจดเกลี้ยงเกลา แล้วก็เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เป็นการช่วยลดโอกาสการเกิดสิวที่อุดตัน แล้วก็เป็นการช่วยเผยผิวที่กระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากที่โทนเนอร์จะเป็นตัวช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีแล้วด้วยนั้นนะคะ ก็ยังเป็นตัวช่วยที่ในการบำรุงผิวของเราไปด้วยค่ะ เพราะว่าการล้างหน้าที่เราใช้ cleanser หลาย ๆ ตัวในการล้างหน้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสียความสมดุลของค่า pH บนผิวหน้าของเรา เพราะว่าตัวล้างหน้าบางตัวเนี่ยจะมีค่าความเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยโทนเนอร์นะคะก็จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลให้สภาพผิวของเรามีค่า pH ที่อยู่ในระดับที่สมดุลนั่นเองค่ะ และโทนเนอร์จึงเป็นตัวช่วยฟื้นฟูระดับ pH ที่ผิวหน้าได้สูญเสียไปให้กลับมาสมดุลนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะโทนเนอร์ก็ยังเป็นตัวช่วยปรับสภาพผิว แล้วก็เป็นตัวช่วยพร้อมรับการบำรุงในสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ ขอมาเพิ่มเติมรายละเอียดของคุณประโยชน์ของโทนเนอร์ทั้ง 4 ข้ออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อจะทำความกระจ่างในคุณสมบัติแล้วก็คุณประโยชน์ของโทนเนอร์กันทั้ง 4 ข้ออีกสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มารู้คุณประโยชน์ของโทนเนอร์ไปด้วยกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อ skincare routine ที่เรานั้นนะคะ ไม่ควรละเลยแล้วก็มองข้ามไปนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 โทนเนอร์เป็นตัวช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อย่างหมดจดเกลี้ยงเกลาเพราะว่าการล้างหน้าบางทีอาจจะไม่เพียงพอ แล้วก็บางทีเนี่ยผิวของเราอาจจะมีความสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนผิวหน้าของเราหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าความมันต่างๆ โทนเนอร์นะคะก็จะเป็นตัวช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 โทนเนอร์เป็นตัวช่วยฟื้นฟูและคืนค่าความสมดุล pH ให้แก่ผิว เพราะว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าบางตัวอาจจะทำให้ค่าความสมดุล pH ของผิวหน้าเนี่ยสูญเสียไปได้ โทนเนอร์จึงเป็นตัวช่วยฟื้นฟูและก็ช่วยให้ค่า pH กลับมาสมดุลให้กับผิวหน้าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 โทนเนอร์เป็นตัวช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน การอุดตันของรูขุมขนเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิว การใช้โทนเนอร์จึงเป็นตัวช่วยลดการอุดตันของสิ่งสกปรก ความมันและก็แบคทีเรียที่อาจจะติดค้างอยู่ในรูขุมขนของเรา แล้วก็จะเป็นตัวช่วยลดโอกาสการเกิดสิวได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 โทนเนอร์เป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไป เพราะว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยแหละเป็นสาเหตุของการที่ผิวหน้าของเราไม่กระจ่างใส โทนเนอร์จะเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไป แล้วก็เป็นการช่วยเผยผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยให้ผิวหน้าเปิดรับการบำรุงได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังเป็นการช่วยกระชับรูขุมขนและช่วยลดการอักเสบของสิวได้อีกด้วยค่ะ และนั่นก็เป็นคุณสมบัติและก็คุณประโยชน์ของโทนเนอร์นะคะ ที่ได้เล่ามารายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ปูได้บอกไปในตอนต้น เพราะว่าการที่เรามี skincare routine แล้วก็สิ่งสำคัญที่ละเลยขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลยก็คือการใช้โทนเนอร์นั่นเองค่ะ ที่จะเป็นตัวช่วยบำรุงผิวหน้า แล้วก็ช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้า ก็อย่างได้ฟังมาทั้งหมดนะคะ ว่าคุณประโยชน์ของโทนเนอร์มีอะไรกันบ้างก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาต่อในโทนเนอร์ทั้ง 4 ที่ช่วยบำรุงนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ดีต่อผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวปูจะไปไล่ชื่อทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้ปูเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าของ Clarins เนี่ยปูยังไม่เคยรีวิวแล้วก็ยังไม่เคยพูดถึงคุณสมบัติ ปูจะมาพูดถึงคุณสมบัติของ Clarins โทนเนอร์ตัวนี้ให้ฟังค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยรีวิว แต่ว่าทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ที่เป็นของ l'oreal Paris Lancôme แล้วก็ของ By Terry เนี่ยปูเคยรีวิวไปแล้ว ปูก็จะมาพูดบอกแค่ชื่อเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็นของ Clarins เนี่ยปูก็จะมาเล่าถึงคุณสมบัติที่เขาช่วยบำรุงผิวหน้า เพราะว่าเป็นอะไรที่อ่อนโยนแล้วก็ดีมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมีความที่ดีต่อผิวแล้วก็ติดใจ เพราะว่าปูก็ได้ใช้ขวดเล็กของเจ้า Clarins มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันหมดเร็วก็เลยต้องจัดเป็นขวดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าในรายละเอียดของเจ้า Clarins ที่เป็นโทนเนอร์ตัวนี้ให้ฟังค่ะ มาไล่ไปตั้งแต่ตัวที่ 1 นะคะ ตัวที่ 1 ก็จะเป็นของ By Terry cellularose hydra toner ค่ะ ก็ดูจากปริมาณนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนั่นเองค่ะ ปูก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องมากๆ แต่ว่าขวดนี้เพิ่งใช้เป็นขวดแรก แต่ว่าตัวที่เป็นของ Lancôme แล้วก็ L'Oreal แล้วก็ Clarins เนี่ยปูใช้เป็นขวดที่ 2 แล้วนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาต่อในขวดที่เป็นของ Lancôme กันค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 2 ที่เป็นของ Lancôme ค่ะ Lancôme tonique confort ก็จะเป็นอะไรที่ละมุนต่อผิวมากๆ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความหอม แล้วก็ดีงามมากๆเลยใช้แล้วติดใจมากๆ อันนี้นะคะก็เป็นขวดที่ 2 แล้วค่ะ แล้วก็มีความที่ผิวเนี่ยมีความละมุน แล้วก็รู้สึกว่าความหอมได้รับการผ่อนคลายไปด้วยเวลาที่ใช้เช็ดทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆต่อผิว เพราะว่าปูก็ love ตัวนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงตัวที่ 3 ก็จะเป็นของ L'Oreal ค่ะ l'oreal Paris Revitalift 5% Glycolic Acid Peeling Toner ก็จะเป็นขวดที่ 2 ที่ปูได้นำมาใช้เพราะว่าเขาช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสแล้วก็มีความละมุนต่อผิวด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าคือถ้าไม่ดีเนี่ยปูจะไม่ซื้อมาใช้ซ้ำแล้วก็เป็นอะไรที่ดีต่อผิวมากๆเลยค่ะก็เป็นอะไรที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสแล้วก็ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดเกลี้ยงเกลาเลยค่ะ มาถึงตัวที่ 4 ที่ยังไม่เคยรีวิวค่ะเป็นของ Clarins soothing toning lotion แล้วก็สูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแล้วก็ผิวแห้งนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นโทนเนอร์ที่ช่วยปลอบประโลมผิวช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวที่แห้งแล้วก็เป็นการที่ให้ความสดชื่นแก่ผิวอีกด้วยค่ะ Clarins soothing toning lotion ก็จะมีการผสมผสานส่วนผสมที่ทรงคุณภาพรวมไปถึง Clarins Microbiota Complex ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่จะเป็นการช่วยปลอบประโลมผิวช่วยผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งแล้วก็สดชื่น และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีส่วนผสมของสารสกัดของดอกไม้นานาพันธุ์อาทิเช่นก็เป็นดอกคาโมไมล์ออร์แกนิกแล้วก็ดอก coneflower สีม่วงนะคะที่จะเป็นการช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยให้ผิวนุ่มกระจ่างใส รวมไปถึงสารสกัดของดอกหญ้าฝรั่นหรือว่า saffron flower จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในผิวหนังนั่นเองค่ะ ในส่วนกลิ่นหอมนะคะก็จะมีกลิ่นมะนาวแมกโนเลียฟรีเซียโบตันกาวานแอปริคอตแล้วก็มัสขาวนั่นเองค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยปูได้กลิ่นเป็นความหอมละมุนซึ่งมันแยกแยะไม่ออกเท่าไหร่ว่าเป็นกลิ่นมะนาวหรือว่าเป็นกลิ่นดอกโบตันหรือว่าเป็นกลิ่นของดอกไม้เลยนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นความหอมที่ละมุนแล้วก็ดีต่อความรู้สึกที่ได้ผ่อนคลายไปด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่ได้รีวิวมาทั้ง4ตัวไปเรียบร้อยแล้วก็พูดถึงคุณสมบัติของโทนเนอร์ไปเรียบร้อยปูก็จะมาหยดของแต่ละตัวให้ดูนะคะว่าเนื้อของโทนเนอร์เขาเป็นยังไงค่ะก็มาที่ By Terry นะคะก็เป็นอะไรที่ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเราหยดน้ำเลยค่ะก็จะเป็นแบบน้ำๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาถึงตัวที่เป็นของ Lancôme ตัวนี้นะคะมีความละมุนมากๆเลยเหมือนเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความหอมที่ดีงามแล้วก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็ละมุนต่อผิวมากๆปูแบบเวลาเช็ดนะคะปูก็จะดมดมตลอดเพราะว่ามันหอมมากๆและในส่วนของที่เป็นของ L'Oreal เนี่ยก็จะเป็นน้ำๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มาถึงตัวที่เป็นของ Clarins นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ของ Clarins เนี่ยหอมแบบดีงามมากๆเลย เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ใช้แล้วก็ love มากๆเลยเพราะว่าเนี่ยค่ะขวดเล็กที่หมดไปนะคะนานมากแล้วแล้วก็ปูต้องใช้เป็นขวดใหญ่เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใช้คุ้มค่ามากกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่ work มากๆเราก็จะบอกว่า work ทั้ง4ตัวเลยค่ะสำหรับโทนเนอร์นะคะเพราะว่าปูเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็คุณประโยชน์ในการใช้โทนเนอร์ก็ดีมากๆเลยอย่างที่ได้กล่าวมาในตอนต้นนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ